ถ่ายไปค่อยไว้ ค่อยจะให้กู ถ่ายอย่างนี้เอาใส่กล้องหัวกลาง นึกวาระนะ ยกสองคนยังไม่อยากถาม
ยกสองคน
เออยกสองคนจะได้หลายยกคนเดียวมาได้ ขอทำความดีส่งท้ายปีเก่าหน่อยนะคะ งอกงอกจะคองกับนาง
นั่งทายอยู่บ่
เอาเงินมาหน้าค่ะ
ฮะ
ถ้ายังสิได้เงิน
ได้ตัว
แม่น
มาลูก
เราจะกวดไปทางไหนบ่
พอสิกวดเขานี่
ให้เห็นหนาน้ำบ่
บ่เห็นแต่โตข่อยนี่ล่ะ
ให้เห็นแต่โตบ่
เออ นิ่งๆนิ่งๆยืนอยู่ซื่อๆแล้วก็หันค่อยๆ
กวดไปกวดไป แล้ว <laughs> ดอก <laughs> เอ็นั่นว่าสั่น
เจ้ากดอีหยังอีกอะ
กดสีแดงแล้วกดมันดูหันแล้ว
วายกดเธอเดียวปล่อยเลยนี่
แล้วก็กด
ข่อยกดให้เจ้าแล้วแล้วเจ้าก็ถ่ายให้แต่เห็นข่อยก็พอ
โอ้ บ่ต้องกดแม่นบ่
บ่
โอ้เอาสนะโอ้ยเนาะ
ว่าเห็นไฟว่า
เห็น
เห็นเห็น
เออมวนมวนเอาขึ้นไปเอาไป
เอานิ่งๆเอานิ่งๆเออ
<laughs> เออ
ค่อย
ข่อยก็ว่าแม่นให้ข่อยกดเนาะข่อยก็กดทันแล้ว
เจ้าก็หันไปโทรศัพท์น้ำก้นข่อยก็พอ
เอ อ
หันว่าจังใดจังใดบอกแม่น
โอ้โอ้โอ้ เออ ข่อยก็บ่ฮู้แล้วเนาะโอ้สิทาย เอาโสดสนะ <laughs> เออเห็นหมดทุกคนตัวนี้
นั่นแหละใช่เห็นหมดทุกคน
เอ อ โอ้ยโอ้ยบัดใด
เขาอยากให้เห็นมองใดเขาก็หันโทรศัพท์
เออซื่อๆว่าตัว
แม่น
เออเออเอา
แล้ว
โอ้เตี๋ย เอาก็ดูหูเนาะอันนั้นประแดงบนหัวควนข่อยว่าข่อยเฮ็ดบ่เป็น
ฮะ
เออ
เห็นหมดทุกคนเนาะ
เออเห็นน่ะ
เห็น เห็นว่าตัว
อ๋อ
อันนี้คือตัวเวลา
นี่ว่ะ เออเออ
ยางจักวิจักวิ
เอ
นี่ถ้าเขาอยากให้ถ่ายงามเขาก็ไปจังซี่
อ โอ้บ่
ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนคันถ้าหมุนแห้งหมุนไวก็บ่ได้มันภาพมันสั่น
เอาบ่ เอาเหรอบ่ฮู้แล้ว
แมน ใช่ไปเรื่อยๆถ้าเราหมุนเร็วมันก็ ไอเฮ็ดโทรศัพท์เฮามันสั่นรูปมันก็บ่งามเขาก็บ่อยากเบิ่งสินะ
อ๋อมัน โอ้ แล้วบ่เคยตายมาสู่
เบิ่งถ่ายในวัดไทยไปเฮาพัฒนานาในเอ้เนาะเนี่ยให้ปัดเลย
แมน
ปัดเลยไปน่ะก็
หมู่หน่อยโพด
เขาก็เบิ่งเยอะนะเขาก็เบิ่งหมูน้อยก็เบิ่งหมูน้อยหมูหลายก็เบิ่ง เออบ่เป็นเนาะ เสียงของเสียงบ่เป็น
เจ้าก็บ่ได้ดอกซั่นนะ
ได้นี่เดี๋ยวทายอยู่
ได้
คอยกระจับตัดต่อเอาก็ได้
นี่เขาโอ้พวกอันพัฒนาขยันเนาะ
พัฒนาพัฒนา
พัฒนาวัดค่ะ
พัฒนาวัดค่ะ
จะมีงานค่ะ
เตรียมงานเตรียมงาน
ชมรมรถไถ
ชมรมรถไถหินปูนทราย
พัฒนาก่อน
วันไหนนะ
วันที่กี่หมอวันที่ 31วันที่1วันที่30ที่31บอก ใส่บาตรวันที่1ก็ใส่บาตรเทโวเนาะโปรใส่บาตรเหมือน มันเขาก็ยางไปหมองบวชเขาเนาะ แต่ให้ลูกไปก่อน โอ้ยเนาะแม่ใหญ่ <laughs> คนว่าสิเฮ็ดอันนี้กาแฟอยู่นี่บ่
เจ้าเหยียบน้ำ
ขออนุญาต ลง เมื่ออายเลือกเขา น้องก็บอกขอ ทักทายสิยอมตกเป็นทาสลงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น บ่มี ที่น้องบ่อาจเอินทวงอายหวนคืนเงินเดือนละพัน คงแค่เงินเดือนละบ่มี ผู้ น้ำตาปู หักสู้สิโอ เอาใจไปอ้อมไปทวงทางเก่าให้เขา ยอมโลความหักให้ไป อายยังไปเลือกเขาอยู่ สิเอาอิหยังไปสู่แนวอายเป็นผู้เลือกทางยากใจ ให้น้องเอาหยังน้อไปสู่เขา
สวยอีกใช่ไหม
สวยอีก
สวย <laughs> นี่ฟังนี่ดอก
สวยค่ะ
ฟังนี่อาสวย นี่เอาฟังนี่เอาฟังนี่สวยสวยสวยมีทั้งแดงทั้งชมพูทั้งขาวเนาะ
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
สวยไหมสวยสวยสวย
สวยสวย
ผุด ทายเอายังผุดพูด
งามเลย
สวยไหมคะหัวติ
สวยไหมคะ
เขาหลับตาก็หนึ่งวะ
อันนี้พ่อรับตาคนแน่ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะ